ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้ผมได้ปลาหมึกมาครับ ผมสิมาเฮ็ดปลาหมึกน้ำดำนี่ครับ นี่หมึกสดๆตาใสๆหมึกน้ำดำครับ หมึกน้ำดำนี่ครับ ได้หมึกผมเอาล่างแล้วครับ ใส่หม้อเลยครับนี่ใส่หม้อเลย นี่ครับ ใส่หอม หอมแดงสองหัว ใส่ลงไปเลยครับ นี่ครับ หอมแดงบุบุสองหัวครับ ที่ผมใส่ลงไปก็คือใบมะกรูดแล้วก็ตะไคร้ครับ เอาน้ำตาลมะพร้าวนี่ครับ น้ำตาลมะพร้าวใส่หลายมันก็สิออกหวานเด้ครับ ใส่เดี๋ยวน้ำปลาหมึกมันสิออกมาเองครับนี่ครับหมึกน้ำดำนี่ครับ ผมเอามาข้างไฟแล้ว เปิดไฟเบาๆก่อนครับ เดี๋ยวให้น้ำน้ำปลาหมึกมันสิออกมาเองครับ ผมบ่ทันได้ใส่น้ำนะครับ นี่ครับหมึกน้ำดำแล้วปรุงผมก็ใส่แค่น้ำตาลลงไปก่อนครับ ที่เหลือค่อยว่ากันปรุงเพิ่มอีกนิดหน่อยครับ นี่ครับหมึกน้ำดำนี่ครับข้างไฟ ผมบ่ทันใส่น้ำเลยครับรอให้น้ำปลาหมึกมันออกมาครับ นี่ครับ น้ำหมึกมันก็ค่อยๆออกมาครับ นี่น้ำหมึกมันค่อยๆออกมาครับ นี่เห็นว่าครับหมึกน้ำดำอย่าไปปรุงหลาย ใส่แค่น้ำตาลลงไปครับ นี่น้ำหมึกดำๆนี่ครับ เห็นบ่ครับหมึกสด ที่มีน้ำดำๆออกมาจังซี่ครับดำแบบเข้มข้นนี่ครับหมึกน้ำดำนี่ครับ มันก็ออกมาประมาณนี้ เห็นบ่น้ำดำหมึกของหมึกครับ ถ้าผู้ใดอยากปรุงเพิ่มก็ปรุงได้นะครับ ใส่ผงปรุงรสใส่ชูรสลงไปได้ครับ ถ้าบ่มักแบบรสชาติแบบธรรมชาติ นี่ครับแซ่บหมึกน้ำดำนี่ครับเฮ็ดง่ายๆ นี่ครับหมึกผัดน้ำดำหมึกต้มน้ำดำนี่ครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับเฮ็ดง่ายๆหมึกสดๆบ่ต้องปรุงหยังหลายครับ มากมายนี่ครับ เป็นตาแซ่บบ่ครับหมึกน้ำดำนี่ครับ ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับสำหรับเมนูนี้ก็ขอขอบคุณครับ